หลุยส์ เอนริเก้อดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนและอดีตผู้จัดการทีมทีมชาติสเปนขึ้นแท่นกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้เดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าดานิเอล เลวีประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เริ่มทำการติดต่อไปยังหลุยส์ เอนริเก้หลังจากที่เทรนเนอร์วัย 52 ปีปฏิเสธที่จะรับงานเป็นผู้จัดการทีมของเชลซีคู่แข่งร่วมลีกดานิเอล เลวีมองว่าหลุยส์ เอนริเก้เป็นกุนซือที่มีประสบการณ์และเคยพาทีมประสบความสำเร็จมามากมายรวมถึงอารมณ์ร่วมในการทำงานและต้องการจะเป็นผู้ชนะอยู่เสมอซึ่งคล้ายกับอดีตโค้ชคนเก่าของท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างอันโตนิโอ คอนเต้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามสเปอร์ต้องเสนอแนวทางการทำงานให้ชัดเจนให้กับหลุยส์ เอนริเก้พิจารณาเนื่องจากเจ้าตัวเป็นโค้ชที่ต้องการการสนับสนุนอย่างเต็มที่และไม่ชอบการแทรกแซงจากบอร์ดบริหารซึ่งหากมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็อาจจะจบลงเหมือนอย่างกรณีอันโตนิโอ คอนเต้สำหรับหลุยส์ เอนริเก้เคยพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมา2สมัยและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาอีก1สมัยรอติดตามชมกันต่อไปครับว่าดีลนี้จะเป็นยังไงช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ